안녕 친구들 nusyeon นะฮะคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมา reaction เพลงใหม่ของ Enhypen กันนะคะทุกคนก็ Enhypen comeback แล้วเย้ เย้ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะฮะก็คือป้าฝ้ายนั่นเอง
ใครไม่รู้
ป้าฝ้ายเนี่ยไม่ได้เป็น ENGENE นะฮะทุกคนแต่ว่าป้าฝ้ายเนี่ยมีลูกอยู่ในวงนี้นะฮะ
<chuckles> เอ้า
มีลูก
เอ้าแล้วสรุปเป็นหรือไม่เป็น
เป็นลูก มีลูก
มีลูกใช่
คือ เออมีลูกอยู่ในวงนี้แต่คือก็ไม่ได้แบบว่าแบบ ติ่งจริงจัง
อืม
อืมก็มีแบบว่าเจอผ่านๆใน TikTok เอยใน Reel เอยอะไรอย่างนี้แล้วก็มาสอบถามกันว่าเอ้ยคนนี้ใครคนนี้ใครอะไรอย่างนี้ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมา react กับป้าฝ้ายนะทุกคน
มีลูกจริงแต่ว่าไม่เคยจำหน้าลูกได้เลยอะไรวะ
เออ คนนี้ใครวะ
เฮ้ยคนนี้ใช่ลูกฉันไหมไม่ใช่ <chuckles> คนละคนอะไร
มึงคนนี้จ้องวอนใช่ไหมอ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่เอาแล้วคือใคร
ก็เพลงที่เราจะมา react ก็คืออ่านว่าอะไรอ่ะมึง Tamed-Dashed
เออมอง เขาเพิ่งปล่อยเมื่อวานเหรอ
ใช่
โอ้ยเออเร็วอ่ะ จะได้ยินเสียง
ยินปะ
เฮ้ยนี่คือลูกชายฉันจำได้
เออนี่คือจังหวะที่ฉันนะ ไม่ประหลาดแล้วอ่ะเป็นคน
แต่คนนี้ก็คือผัวฉันเองเอ้ยได้ปะ
อีอ่ะโอ้โห ไอ้เหี้ย มาไม่พักเลย
ชื่ออะไรนะซองฮุนเหรอ
เออ
ซองฮุนน่ารักอ่ะหล่อมากเลยอ่ะ
คือถ้าจะมาต่อกันขนาดนี้ก็เอามีดมาแทงเถอะ เอาปืนมายิงแบบในเนี่ย Squid Game อ่ะมึง อุ้ยหล่อมากใช่เจคหล่อมาก
เอ้ยนี่คือเจคใช่ปะ เฮ้ยฉันตื่นเต้นฉันแยกหน้าระหว่างเจคกับลือซึงออก
อุ้ยอุ้ยท่าโคตรเท่
จริงผมสีน้ำเงินใช่ปะ
ซึ่งมีผมสีน้ำเงิน เห็นปะ โหยจังวอนหล่อมากอะ เพลงนี้มีความเป็นเด็กเด็ก high school อ่ะ อุ้ยมีพลังวิเศษหนึ่ง
อันนี้ฮอกวอตส์เหรอหรือว่าอะไร
มึงรู้สึกเหมือนอนิเมะเลยอ่ะรู้สึกเหมือนแบบญี่ปุ่นอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ทำไมเรื่องราวมันเยอะจังเลยวะงงมาก
จริงๆแล้วพวกเนี้ยมันคือแบบเป็นแวมไพร์เว้ย
อ๋อ
เออคอนเซ็ปต์เขาคือเขาว่าเป็นแบบไม่ใช่คนปกติอ่ะมีพลังวิเศษอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ใช่คนปกติ
ใช่ อุ้ยอุ้ยล้มยังไงถึงหล่อขนาดเนี้ยพี่คะ พี่ขาด้วยนะ
โอ้ยพี่ชายฉันหล่อจังเลยอ่ะ
มึงกูไม่ไม่มองเมนตัวเองแล้วนะ ซอนอูกูหายไปไหนอะ
เจหล่อจัง
เออเจหล่อ เจผมดำคือหล่อสัสอะ ปาใส่หน้าฉันเลยค่ะพี่เจค่ะอุ้ยนี่ไงน้องซอนูเอ้า มาแค่นี้เหรอ แต่แล้วไปไหมอะ
ใช่คนเดียวกันเหรอผมผมบอลกับผมชมพูอะ
ไม่ใช่ ผมชมพูน้องซอนู ผมผมทองนี้คือน้องนิกกี้
เออ
อุ้ย เมื่อกี้ซองฮุนใส่สูทปะ อ๋อเขาใส่ทุกคนแหละแต่แบบหล่อสุดอีดอกก็เลยมองเห็นแค่ซองฮุนคนเดียว อ๋อสีเขียวแล้วว่ามึง สีผมเหมือนมึงเลยเดี๋ยวก็เขียวเดี๋ยวก็น้ำเงินกูงงไปหมด
เปลี่ยนทุกวันสิผมเปลี่ยนทุกวัน
เปลี่ยนตามอะไรเปลี่ยนตามสภาพอากาศเหรอน้ำร้อนน้ำเย็นเหรอ
เปลี่ยนตามการสระผม
ถ้าเต้นน่ารักอ่ะถ้าเต้นเท่มากอ่ะ โอ้ยโอ้ย หล่ออ่ะเจหล่อมาก คือเมื่อกี้ซึงฮียืนตรงกลางนะแต่กูชมเจอะมึงงงปะ มึงเขาหล่อมากเลยอ่ะอีอ่ะ กูอยาก stop ไว้ตรงเมื่อกี้อ่ะ ดูดิ
ตรงไหน
มึงดูดิซองฮุนหล่อมากอ่ะ
รู้แล้วคือเคยดูของ Enhypen ใช่ป่ะ เอ็ม วี อ่ะ คือมันจะเป็น mood แบบเนี้ยมันจะไม่รู้ดิสำหรับสำหรับเราอ่ะ
เออเพลงมันจะสไตล์เนี้ยเนาะ
สำหรับเรามันจะรู้สึกว่าเพลงมันจะแบบว่าเอ้ยน่ารักฟังสบายๆหรือแบบเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้แบบมันจะไม่ได้ถึงกับเหมือนแบบว่า อู้หู อะไรขนาดนั้นนะแต่คือแบบมัน smooth เออมันจะมันจะ
มันไหลๆไปเรื่อยๆเออ
มันจะ smooth ไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
แต่รู้สึกว่ามันเป็นสไตล์เพลงที่แบบฟังแล้วรู้สึกว่าเป็น Enhypen นะมึงคือสามเพลง
เพลงเขาจะดูแบบ อินเตอร์อินเตอร์หน่อยๆปะ
เออสามเพลงที่ออกมาจะเป็นสไตล์นี้หมดเลยคือแบบ ดนตรีมันจะสไตล์เนี้ยมึงดี
ดีดี
เหมือนแบบสร้างเอกลักษณ์ให้น้องด้วยอะไรอย่างงี้แต่คือถ้าเต้นดีมากแล้วก็ทุกคนหล่อมาตอน part แรกที่จองวอนมาเจมาแล้วซองฮุนมาคือแบบ
เอามาเป็นตัวเปิดดีแล้วเรียกแขก
มึงไอเนี่ย ผดโกชีพอ ที่ทัศมิดาห้ามกรีดค่ะอีดอกกรีดก็คือมึงโดนยิงไปเลยหนึ่งที
แต่ว่าเขา เลือกตัวเปิดมาดีนะคือถ้าแบบถ้าแบบสกีก็คือถ้าในใจก็คือแบบ
ตายแล้ว
เออมันไปแล้วอะ
นี่ถ้าไม่ได้อยู่คาเฟ่ก็คือ
กรีดไปแล้ว
เออแก้วน้ำตรงนี้ก็คือแตก อ่าทุกคนก็ประมาณนี้นะกับเพลงใหม่ของ Enhypen คือดีมากจริงๆนะชอบมากแล้วก็ต้องไปฟังซ้ำแหละเออคือแบบฟังครั้งเดียวคือคงคงไม่ได้แล้วมา react ประมาณนี้นะทุกคนเพราะว่าอยู่นอกสถานที่เนาะกรี๊ดมากไม่ได้ด้วยเออ
เอ
<laughs> ถ้าหากว่าจริงๆในใจก็คือกรี๊ดแหลกไปแล้วเมื่อกี้ดิ้นดิ้นแรงอยู่เหมือนกันให้ดูปฏิกิริยากับหน้าตาเอา คลิปวิดีโอนี้ขอตัวไปก่อนนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชื่นชอบแล้วก็เป็นติ่ง Enhypen เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากไปฟังเพลงกันด้วยใครที่ไม่ ใครที่ไม่ได้ติ่ง Enhypen เนี่ยก็ฝากไปฟังกันด้วยนะเพลงเขาดีจริงๆนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย